สวัสดีคนวันศุกร์นะคะ ดวงรายสัปดาห์ แปดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส้มมะพยากรณ์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซี สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาฟังกันค่ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซีทักแชทนะ เห็นไหมเพจ Facebook ย้ำเพจส้มมะพยากรณ์นะคะ ค่าครู สามสิบเก้า บาท พิมพ์ตอบได้ทุกกรณีไม่ต้องจองคิว กรณีโทรคุยจองคิวนะ สิบโมงถึงสองทุ่มเริ่มต้น ยี่สิบ นาที สองเก้าเก้า สัปดาห์นี้คนวันศุกร์มีเรื่องให้ทำเยอะมาก มีเรื่องให้ต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างนะ เห็นไหม เฮ้อ ยุ่งเหยิงเหมือนกันนะนี่ สัปดาห์นี้ความรับผิดชอบเยอะ จับต้นชนปลายไม่ถูก งงงสับสนเอายังไงดี พยายามจดใส่กระดาษ จดใส่ปฏิทินนะ อะไรต้องทำก่อน อะไรต้องทำหลัง จัดการทุกอย่างตามกระบวนการขั้นตอน จัดการทุกอย่างตามระบบระเบียบ จะได้ไม่งง จะได้ไม่สับสน ต่อให้งานเยอะแค่ไหนอะ ถ้าคุณจัดการได้อย่างเป็นระบบอะ คุณจะไม่งงเลย แล้วก็คุณจะไม่ข้ามไปข้ามมาทำตามกฎ ทำตามกติกา ทำตามขั้นตอน จัดลำดับความสำคัญให้ดี ทำได้ ทำสำเร็จ ผู้ใหญ่ดีนะ ผู้ใหญ่ดีให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ผู้รู้กูรู ผู้ที่อาวุโสกว่า คนที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม เรื่องนี้บอกเลยว่ามีข้อเสนอดีๆ อยู่ดีๆมีโอกาส อยู่ดีๆมีข่าวดี โอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง โอกาสที่จะได้ขยับขยาย โอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงยกย้าย ถ้าไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ ลำบากใจที่จะต้องเลือก ให้ผู้ใหญ่ช่วยตัดสินใจ ดูดีๆก็แล้วกัน แต่ช่วงเนี้ยเซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์ได้ ช่วงนี้ธุรกิจส่วนตัววางแผนขยับขยายเพิ่มเติม แต่อย่าเอาให้มันแบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่ เกินกำลังไปก็ไม่ดีเหนื่อย เอาทีละเรื่องสองเรื่องก็พอ ทำธุรกิจอย่างหนึ่งสองอย่างควบคู่กันไปก็พอ โอ้โห เจ้าพ่อเจ้าแม่ร้อยโปรเจกต์ ตายก่อนพอดีค่ะ ไม่มีเวลานอน ไม่มีเวลาพักผ่อน วิ่งหัวหมุนอยู่อย่างเงี้ย เหนื่อยนะ อยากรวย อยากโล อยากโลภเนี่ยได้ แต่บางทีก็ดูกำลังตัวเองด้วย ธุรกิจธุรการร้านเหล้าอะไรพวกเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะ ขายของแบบนะ ของชิลๆ ของบันเทิงเริงใจอะไรพวกเนี้ยได้ ใครจะเกี่ยวข้องกับราชการช่วงนี้เหมือนมีนัดอะไรบางอย่างนะ สถานที่ราชการหรือโรงพยาบาล แต่ก็อาจจะได้โชคได้ลาภนะ เลขบัตรคิว เลขบัตรคิวโรงพยาบาล เลขบัตรคิวสถานที่ราชการนะ การเงินช่วงนี้อยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้อะ มาแบบฟลุกๆ เธอถึงแม้ว่ารายจ่ายของคนวันศุกร์จะเยอะนะ แต่อาจารย์ว่ามันก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ได้เงินก้อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภ ช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเพื่อความสนุกสนานหาความสำราญใส่ตัวด้วย บริหารจัดการเงินได้ไม่ช็อตไม่ติดขัด ช่วงนี้ระวังภาพหลอนภาพลวงตา เซนแม่นลางสังหรณ์แม่นฝันแปลกฝันกลางวันด้วยนะ ในเรื่องของความรักชิลๆ สำหรับคนโสดชิลๆสนุกสนานลันลา ถ้ายังไม่พร้อมเรื่อยๆไปก่อน มีคนเข้ามาให้เลือกนะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติ ทั้งพ่อม่ายแม่ม่ายข้าราชการมีสีมีเข้ามาหมด ส่วนใหญ่เป็นคนที่ดี มีอนาคต แต่แรกรักเร่าร้อน ดูดีๆ ดูคนให้ดูนานๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเจอภาพลวงตานะ ใหม่ๆอะไรก็ดี ปากหวานโรแมนติก ดูกันไปนานๆ ถ้าดีจริงๆอ่ะ สิ่งที่มันดีอ่ะ มันต้องเสมอต้นเสมอปลาย ส่วนคนโสดช่วงนี้พากัน ไปเที่ยวนะ กับเพื่อนกับฝูงเนี่ย อาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจ คนมีคู่ก็เที่ยวได้ กินข้าวนอกบ้านบ้าง พากันไปหูเปิดหูเปิดตา หรือจะพาแฟนเข้าวัดเข้าวาทำบุญเสริมดวงสงบจิตสงบใจก็ได้ ความหมายดี พูดจากันเพราะๆ เติมความโรแมนติกให้กันหน่อย สัปดาห์นี้ก็นะ เดือนแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ พากันไปดินเนอร์ พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศ พูดจากันเพราะๆแค่นี้ก็ได้ อะไรจะดีขึ้น สุขภาพ สายตานะ เน้นไปที่เรื่องของสายตา การนอน การพักผ่อน ความเครียด ระบบประสาทมันเชื่อมโยงกัน แล้วช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ทำบุญช่วงนี้ไถ่ชีวิตนะ ปล่อยกบ ปล่อยปลา ปล่อยหอยขม ไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงก็ได้ ช่วงนี้อาจจะเข้าวัดบ่อยหน่อยนะ เลขมงคลคือเลขหนึ่งและเลขสองนะ สีที่เป็นมงคลคือสีฟ้า ช่วงนี้สีฟ้าสดใสและโดดเด่นมากๆสำหรับคนวันศุกร์ เอาเป็นว่าไม่มีอะไรต้องกังวล สบายๆ ผู้ใหญ่ให้ประโยชน์ให้คำแนะนำสนับสนุนส่งเสริม จัดลำดับความสำคัญให้ดี กรณีมีตัวเลือกค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจ สิบสอง กุมภาพันธ์ อาจารย์จุดเทียนต้อนรับวันวาเลนไทน์ คนโสดคนมีคู่จุดได้ปังปุริเย่แน่นอน ทักเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ชุดละ หนึ่งเก้าเก้า นะคะ สวัสดีค่ะ